สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูระบบน้ำที่สวนผักหวานป่าครูสมใจนะครับ ที่สวนของเรานะครับใช้น้ำนี่ครับใช้น้ำบาดาลนะครับ ใช้น้ำจากน้ำบาดาล เพราะฉะนั้นนะครับการใช้น้ำบาดาลรดน้ำต้นไม้โดยตรงนั้น อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย ไม่เจริญเติบโตได้ ผมจึงใช้วิธีสูบน้ำนะครับ สูบน้ำจากบาดาลขึ้นมาพักไว้ที่บ่อนะครับ นี่บ่อตรงนี้นะครับ บ่อตรงนี้กว้าง 2 เมตรนะครับ ยาวอีก 6 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก 1 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นบ่อนี้จะจุน้ำได้ราวๆประมาณ 18 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หลังจากที่พักน้ำไว้แล้วนะครับ ถึงจะสูบน้ำนะครับ ขึ้นไปที่ถังเห็นไหมครับ หลังจากพักน้ำไว้แล้วเราก็จะสูบน้ำขึ้นไปที่ถัง แล้วค่อยปล่อยลงมานะครับ ปล่อยลงมาส่งไปตามท่อนะครับ เอาไปรดต้นไม้นะครับ ไปรดต้นไม้ในบริเวณสวนนะครับ น้ำที่ถูกส่งไป รดต้นไม้นะครับ ในสวนของเรานะครับ จะ รดน้ำโดยวิธีการติดสปริงเกอร์นะครับ จะมีสปริงเกอร์อยู่ที่โคนต้นไม้แต่ละต้นเห็นไหมครับ เนี่ยครับเล็กๆเนี่ยครับ นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้ ใช้ระบบน้ำสักเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ก่อนที่จะหมดฤดูฝนเราค่อยมาเช็คกันว่า ระบบน้ำยังใช้งานได้ตามปกติอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ